ค่ะ คลิปนี้พามาชมการขึ้นแท่นผักนะคะ สูปลูกแล้วในระบบน้ำวนนะคะ เป็นไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนนะคะ ที่ได้เย็นอยู่นี้ก็คือการหมุนเวียนของน้ำนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีท่อ ที่เป็นท่อ พี วี ซี นะคะ ก็จะให้น้ำไหลเวียนมาอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีปั๊มเล็กๆ ดึงน้ำขึ้นไปแล้วก็วนกลับมาก็เรียกว่าระบบน้ำวนนะคะ อันที่สองนี่ก็คืออุปกรณ์ค่ะ นี่คือถ้วยนะคะ ที่เราจะเอาไว้ใส่ต้นกล้า อันนี้คือต้นกล้าอายุบวกลบแล้วไม่เกิน ยี่สิบ วันนะคะ สูจะใช้ต้นกล้าที่บวกลบไม่เกิน ยี่สิบ วัน เพราะว่าสูต้องการให้รากเขายาวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นผักตระกูลสลัดนะคะ จะมี green cos คือตัวนี้ค่ะ green cos อันนี้จะเป็น green oak ค่ะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ red oak red oak ก็คือตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสู่เลี้ยงไว้ต้นกล้าไว้บวกลบไม่เกิน ยี่สิบ วันสู่จะได้รากยาวมาก บางคนเขาก็จะเอาแค่ สิบห้า วัน แต่ว่า สิบห้า วันเนี่ยสู่ว่าสำหรับสู่คือไม่รอดค่ะ เพราะว่าแถวบ้านสู่เป็นอีสานจะโซนร้อน อากาศจะร้อน ทำให้ต้นกล้าไม่สามารถที่จะเจริญเจริญเติบโตไปได้ หรือโตมาได้สักพักเขาก็เกิดรากเน่านะคะ ที่สู่ชอบที่สุดเลยก็จะเป็นนี่ค่ะนางเอกของสุก็คือ green cos ค่ะ เดี๋ยวสุจะมาใส่ถ้วยให้ดูนะคะ แล้วเอาลงตรงที่ลงถ้วยเนี่ยเป็นยังไงมาชมกันนะคะ นี่ค่ะ จริงๆฟองน้ำเนี่ยจะต้องไม่เป็นจะต้องไม่ขึ้นตะไคร่น้ำนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าของสัวโดนฝนบ่อย นี่ค่ะ ก็เลยขึ้นตะไคร่น้ำนี่ค่ะ พอเราใส่เข้าไปแล้วก็ต้องทนุถนอมเขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะช้ำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปลงในหลุมนะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วระบบน้ำวนเขาก็จะจัดการให้น้ำให้ปุ๋ยเขาไปในตัวในนี้เลย นี่เขาเรียกว่าระบบน้ำวนนะคะ นี่ค่ะ เย็นๆแบบนี้กิจกรรมที่สู่ทำก็คือการเข้าสวนนะคะ ดูแลไม่ยากนะคะสำหรับการปลูกผักแบบนี้ เราแค่ใส่ใจว่าระบบน้ำเป็นยังไงระบบปุ๋ยเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆลองดูก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะไม่ทำน้ำวนเหมือนสุก็ทำเป็นน้ำนิ่งก็ได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้สุด้วยนะคะ